เฮ้ยพวกปิงแล้ว
เอาปะทะอ่ะ
โอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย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 ตายกูตายเกิดเป็นเฟสสกิลล่อตีน
กูดูไปบน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
รุนจริงนะข้างบนอ่ะ
บวกได้นะบอกได้นะส่องไปวอล์กแล้วก็ไถมันมาใส่พวกมุมต้นไม้มันจะติดสตันนานขึ้นนะ
ไอ้บูดูหาย
ศัตรูหายไป
โอเคโผล่แล้วโผล่แล้ว
สวยสวยสวยคนละตัวไป ยืนเล่นไปก่อนนะผมกลับบ้าน
ผมไม่รอดว่ะฝากด้วยลำเพจ
โอ้โหมันเติมขวด
เออมันเฮดว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันซ้อนอะ
น่ะ
ผมก็ไม่รอดอะดูแล้ว
ไอ้นี่เอาเรื่องว่ะ
เหลี่ยมปะ
วิ่งดีๆรอดเออ
ตอนที่เคนมาซ้อนนะ อีกรอบได้นะถ้ามันออกมานอกป้อมอะ
ปั๊มขวดแล้ว
ได้ป้อมไม่เอาไม่ทันแล้ว
ไม่ถึง เอ้ยได้อยู่อ่ะ
เดินนักสู้อะดิประเด็น
ตรงกลางนี่แรมเพจกูแก๊งไม่ได้เลยโดน หวาดไว้มั้ง
หันไปยิงลาดอะ
โอ้กูตาย เหี้ยกูไม่รอดอีกแล้วมันรุนแรงจังวะ
ผมสาวเวอร์
เออ มันจะตายมันก็ไม่ตายอ่ะ
รุ่นไหนวะ
ข้างบน double ก็ timing จะจัดแม่งหกเฮ้ยพี่มันจะตายถ้าพี่ไปทันนะ คู่เดียว
ไม่น่าทันวะนนท์
ทันพี่กดมาร์เห็นไหม เรียบร้อย
ไม่ทันนะนนท์มึงคิดว่ามันมีไหมกลัวมันมีวอนนะ
เออมันต้องมีวอร์ด
ศัตรูหายไป
มันเดินมาเลยอะ
กูไม่รู้จะไปไหนแล้วเกมนี้ <laughs> ไปไหนดีวะ มันแก๊งยากหมดเลยทุกที่เลยวะ
คุณไปรอบุกบอลไปรอบุกบอลไปแบบ
เราต้องหาอะไรมากู้หน้ากู้ตากลับมาแล้ว
รอ ลิงสแหมเราด้วย
มันเห็นผมแล้วปะ
รอลิงสแหมด้วย
ศัตรูหายไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว ออโต้เลยเหรอ
กูทำอะไรแล้ว ต้องมีคีบีชิ้น
ทัพหน้าต้องการ
ใจ
แรกวะเนี่ย
กำลังเสริม
ไม่ต้องอย่างนั้นละนนท์โกนมาร์บีบีลิงอะ เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์เว้ย เอาไป
โยกเลนน่ะ จังหวะจะตายแม่งก็ไอ้นี่แรมเพจมาได้ตันทุกทีเลย เหมือนรู้เลยว่ากูมา สวย
จะดีนายหน่อย
มีบันเด้าใส่กูด้วยปะ
เหลี่ยมอะ
กูจะเน้นเคลียร์คลิปอย่างเดียวแล้ว มันรู้การมีอยู่ของเพื่อนปะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
บนพี่สแปมหนักอยู่นะ
มันได้รูนจริงนั่งบน ยังไง
ศัตรูหายไป
แรก มันเอาเรื่องว่า
ศัตรูหายไป
เบียร์โซตอนนี้
ดูจัสเตอร์ นักแข่งอ่ะ
ศัตรูหายไป
เหลี่ยมจัดเลย
พกหวาดด้วย เฮ้ยล่าง ผมว่าล่างมีความเป็นไปได้มากกว่า ปากหวานนะปากหวานนะข้างบน
บอล
ระวัง
บนรูนบนปากหวาน ปากส้ม
เต้นด้วยดีกว่าข้างล่างน่าสนใจ
มา
ลิงลาดว่ะ อย่างนี้ใส่ไม่ดี
ขอสักหน่อยเถอะโดนโวโดไปขนาดนั้นแล้ว <laughs> ไม่ได้เมนไปเยอะจังวะ
หรอร้อยเอง
เยอะดิ ไปมาแล้ว เด็กเราวิ่งเข้าไปแล้ว เหมือนเราเลย
ขออนุญาตขโมยคลิปครับมึงไม่เอามาคลิปเอาคลิปว่านนท์เนี่ยจะแตกไว้นะ3ชุดละ
ไม่เห็นนะวิ่งมาแล้วเมื่อกี้มองตรงกลาง
ด้านนี้มึงฟื้นเลยนะกูหน้ากูตาให้ทีมได้เลยนะเว้ย
งั้นกลับไปทันไหม
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ได้บวกต่อวะ เอาเดี๋ยวผมเพื่อนกำลังไป ดูดผู้พี่อ่ะเรียบร้อยดิโดนคู่ดิ
มะนาวไม่พอว่ะตอนเนี้ย
หัวหมูทะลวงฟัน
เฮ้ย
ดาบเดียวสิ้นสอง
มวยคีต่อ
เป็นสเต็ปว่ะ สองมือด้วยแครี่อะ
เจ้าวูดูมานะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ตัดรูมไปแล้ว
หนึ่งมันสตันไปแล้วอะมันปองแปงปองแปงไปแล้วอะ มันไม่ได้ดีอะ
แก้วาดยังตรงนั้นเลยอะตรงเฮดเลยอะวาดอะ
ระวัง
ดีทิ้ง เขาไม่มีมานาปะนะ เฮียแล้วพี่ โซ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
มเลย นั่นน่ะตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
กูตายกูก็เอามึงไปด้วยอะกูแค่นี้แหละ
ตรงนั้นวาด ตายพี่ตายดิ ลองกดไม่มีแอปเปิลนะ
ไม่เยอะนนเยอะไปก็เท่านั้นเยอะไปกูก็ตายอยู่ดี
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
มีการยื้อชีวิตเลยทั้งสิ้นแล้ว
โอ้โห
ทัพหน้าจอมอหังการ
บูดูเกิดนะ
ดึงแล้วดึงแล้วเอาเล่น
เพชฌฆาตในตำนานดาบเดียว
เฮ้ยลิง
เฮ้ย
สิ้นสอง
กูกอบกูหน้าให้ทีมได้เว้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เพื่อนโดน
เขียน
เจอแม่งล็อกกูได้ไงวะไอ้สัส
แรมเพจนะล็อกแรมเพจนะก๊อปปี้มา
ยิงกระตุก โอ้ไม่ทัน
กูดาวเลยแม่ง
ผมกด3แล้วนะเมื่อกี้2-3แล้วนะ
กูอัพ มา3ขั้นแล้วนะเนี่ย
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ดวงกุดยิบหาย
เดี๋ยวเราขอแก้วาก่อน
ตรงนี้แก้หรือยัง
นี่ผมมาลองเช็คดู ตรงรูนบนนี่แหละ
มีนะ มีนะตรงนี้พี่ติ๊กอะมีนะ
ต้องตัดรูนก่อนไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งดัก
ระวัง
ไล่กูด้วย
อันนี้ล็อกนะ
มีวาดมีวาดมีวาด ว่ะคินิสิตล็อกปะวะ ระวังคินิสิตล็อก แก้วาก่อนดิแก้วาก่อนแก้วาก่อนแก้วาก่อน
อันตีกดอันตี
ได้งั้นคิวได้ทีเดียว เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เลยมันเป็นนิคิโมป่ะเนี่ย
<laughs> บีคบีเลยว่า งี้ต้องบีคบีเลย
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
มันไปล่างมันไปล่าง
ศัตรูหายไป
เหี้ยเสียวข้างบนนี้แม่งมืด นั่นไงอ้อมหลัง
เออไป
วันหลังป้อมเป้านะ หลังไปหลังไปโอ้คินสิตล็อกแล้ว
คุณเอาหน่อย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 
ตายนี่ตาย
ล็อกละ
สู้เลยสู้เลยสวย ต้องแลกอะจังหวะนี้ ทำใจ
ยอดนักสู้ผู้เกรียงไกร
ได้ไปได้ไป
เล่นได้ลิงเล่นได้
ยอมเพื่อเธอ
เล่นได้เล่นได้
ออกยาศึกทลายทัพดาบเดียวสิ้นสอง
ยอมเพื่อเธอว่ะ
พินาศเป็นหน้ากลอง
เพลงของใครวะ มันมีเป็นเพลงเลยนะ
มีเพลงด้วย
เออไป search หาดูใน YouTube ยอมเพื่อเธอ ไปละ
กูเริ่มแล้วพี่ผมเริ่มกลับมาแล้ว
มาเยอะ
กูหน้ากูตา
โดนบุรีจัดต้นเกมโดนไปส่งตัวติด
มันจะติดพิษปั๊มขวดไม่ได้อะ
ร้ายจริง
ไปกดเห็ดนั่นน่ะ กดเห็ดไปบน น่าจะเดินไปเจอวางเห็ดแตก
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ประมาณมุมเนี่ย
ตีเลย
มานิกเราก็ครบมา เล่นเลยเล่นเลยให้แรมเพจมันดันล่างไป
วิ่งระวังหวาดนะ
มีแน่นอนนะพี่ว่า อยู่ในนี้ปะ กูไม่อยากเป็นตัวเปิด ประเด็นเลยอะ
นั่นไง มีพวกซุ่มรออยู่ เฮ้ยกูดูอยู่ กูดูฟรีป่ะเฮ้ยกูโดนตันยิงพี่ ผมไม่โดนสับ
เด็กๆไปน้อง บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
โจก ไอ้นี่เจ้าป่าอยู่นะเข้าทุกซอกเลย
เราดี <laughs> รู้ดีไปหมด
ใช้ได้เหล็กเดินนะไม่แก
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม ปราการหน้าพินาศแล้ว
พื้นที่มันเร็วอะน้องเขาทีวะ
เอาแล้ววะผมกำลังจะไปเอา BKB เลยนะคลิปกองนั้นน่ะ
เจาะเกาะดิพี่อะ
พี่ฟรีก็ฟรีไปเลย ยิงฟรีไปเลย
แต่ว่าน่าจะเจาะเกาะบีบีวะ
เอลเดอร์จะเกาะ BKB อ่ะ
เออ เอาเจาะเกาะมาก่อนเอา damage มาให้นนท์มันว้าวะ
ผมหมดอ่ะผมหมดเพื่อนเล่นน่ะเขาเจอในป่า เฮลโหลคิตตี้เจอได้ด้วย
มาแล้วมั้งแดงขนาดนั้น
solo queue เป็นไงน่ะเรียนรู้ เขาเล่นไปแล้วพี่เขาเล่นไปแล้ว
พวกมันพลาดท่าแล้วจงบุกไปเร็วพัน
พี่ว่าเขาแอบว่ะ
เราจะพูดอย่างนี้เลยเขาอยู่ในดิสนะ
เอ้ยเขาเล่นเป็นอยู่แล้วไงแต่เขาทำทรงไง
อ๋อ
ไปละกัน ยิงกบได้ป่าวะ นี่1 บาท
บวก8แล้ววะ
กูไม่รู้
มีว้าปะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
Follow me อ่ะตามฉันมา
ไปเลยไปเลยไปเลยเล่นเลยเล่นเลย BKB กำลังมาส่ง
เยอะจัด
เฮ้ยวูดูอ่ะกูไม่ชอบหน้าวูดูอ่ะเฮ้ยมันปักเสาพี่ยิงวูดูทิ้ง สวย
ทหารกล้าแห่งทัพราชัน
วาร์ปหรือเปล่า วิ่งป่อเลย เฮ้ย แรงจังเลยอ่ะโอจอกอดับเบิลนะ
ยิงแรงจริงๆอ่ะดับเบิลจอกเกาะ เสียงดังฟังชัดแบบปึงปึง
จะไปเปิร์ก มีแบ็คคิงบาร์อะไรน้อง กลับไปเล่นลิงยุคเดิมดีกว่าวินวอล์ก
ซอยค่อยแน่
กำลังไป เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเอาไหม
Why can't we be พลาดท่าแล้วจงบุกไปเร็วพัน
ถึงว่าอันติมีปะเอาไม่มีอ่ะ
เรียบร้อยตายอยู่ดิ ไอ้เวน
จากครั้งนี้อ่ะ
ดึงมาดึงมา
มันไม่เดินว่ะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าอะไรมานอมันจะบิง
ไม่งี้ไงซื้อข้างป่า
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
พี่เป็นคนที่ถูกเลือกให้ผิดหวังเองอะ
เออมันซื้อข้างป่า
ไม่เห็นไง
ไม่มีว้าป่ะ10 วิ เดี๋ยวฟินกูมาแล้วฟินกูเกิดแล้ว เดอร์จอกอบีคีบียืนสู้ชิวๆแล้วเนี่ย
ขออนุญาตอัพเวล3ก่อนครับ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
เดฟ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 ไม่ปล่อย
มีวาร์ปมีวาร์ป
ลงเลยนนท์ลงเลยลงเลยมึงมีบีเคบีไปกลัว
มันจะมีคนเล่นกับผมไหม
ปราการหน้าพินาศแล้ว
นี่ไงก็พี่ชายคนนี้ไง
จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่
เฮ้ยเขาสวาปได้
เทพแห่งสงครามดาบเดียวสิ้นสอง
เทพสงครามไหมเหรอ สภาพอย่างนี้มึงเทพแห่งสงครามไหมเหรอ
เออต้นเกมมันก็เป็นแค่อะไรดีวะไม่ได้คิดคำมาด้วย
ปอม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  อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ไม่มีคนอยู่แล้ว
ระวังค้างเหลือ
ปราการหน้าพินาศแล้ว
น้องมึงก็วัดถนนมาแล้ว
ไอคนนี้สองรอบแล้ว
ไม่เข็ดไม่หลับไม่จับไม่จำ
กูทุบอะไรเนี่ย
กลางบวกได้ไหมอ่ะ กลางบวกได้ไหมอ่ะพุ่งใส่เลยอ่ะชีวิตคือการพุ่งชนนะ
จัดไปจัดไปเอา
จัดไป <laughs> แต่ยิงตัวนี้นะยิงไปยิงไป
นี่ไงพูดไป
โอ้ยยิงโคตรแรงอะเอาดิเอาหมดเอาหมดอะไรมาส่งนึกว่าเอลเดอร์
เดอร์อะไรวะวาร์ปกูสั่งวาร์ป
เล่นอะไรเดี๋ยวทาฟ้าอยากเล่นทาฟ้า
กลัวเรวนอเข้าอย่างจริงเลย
ดีเจนล่างครับพี่
กูตัด ตายแล้ว
กลัวอะไรมีแอนโดรอสวับ
นันโดสวับไปรอบหนึ่งแล้วดิกูดาวอยู่40 วิ
ปราการหน้าพินาศแล้ว
สตาร์ฟเลยแล้วกัน โอ้เขาบิงกันเยอะมากผมเล่นบิงด้วยดีกว่าสตาร์ฟบิงเงี้ย ลบเกาะ
เขียวเลยเหรอเอาเลยฮะเอาเลยซูมนะ
ไม่ได้สักตัว
Hero of the Light
จะไปฟาร์มฟรีอ่ะ
อายเลยวะ มีอายแล้วนะ
ไอ
กูดูดิ
เขากลัวเฮลโลคิตตี้เราอ่ะ
ฮัลโหลคิตตี้เราจ้องคุณเล่นจะเล่นคุณโย
อ๋อ BKB ด้วยนะ
ไปเลยเพื่อนเป็น BKB ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อันนี้ตาย สวย ซูมพี่ซูม ไม่ต้องซูมยิงพอ
คือมันยิงแรงไอ้น้อง มึงตายง่ายอย่างวะนนท์
โอ้โดนขนาดนั้น โดนยกตกลงมาโดนตั้นต่อโดนอันติวูดู พีบีไม่ได้กดอ่ะกดไม่ทันแม็กมิดบิงมันตัน
มาเลยมาเลย
ก็มีเอลเดอร์ได้ไงวะพี่ สวย
ไม่จำเป็นเนี่ยน้อง
กำลังไปกำลังไป ถ้ามันต่อเฮ้ยหลังเข้า
ฝันดีครับน้องไปเลยครับ
ตายเลยเหรอ เฮ้ย
เร็วนอเข้าพี่อ่ะดิ
ได้อยู่นะเดี๋ยวรอจังหวะดีๆก็แต่มัน5ให้4แล้วเพจรอเครื่องติดอ่ะ เอาเลย อุ้ยสวย ออก
ชั้นสองเอาไหม
แก้ว่าต่อด้วยมันจะแก้ไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ยมาแล้วเร็วนอมาแล้วมันกดเอลเดอร์รอเลยอ่ะ
เดี๋ยวล็อกเร็วเนาะ
ล็อกแล้วล็อกแล้วเอาชิบหายหลุด
ที่มันกดเอลเดอร์รอวิ่งมาเลย
เอาสเปรย์แล้ว
เตรียมเข้าเลย
ป้อมบนยังไม่แตกไอ้ป้อมบน
เร็วเนาะของเยอะ เฮ้ย
หาบีบีแล้ว
กำลังไป ปกติแรมเพจมีทาฟ้ามันต้องไม่โดนสกิลไม่ใช่หรอวะ เพราะมันจะเป็น BKB ฟิงกูโดนโอ้แต่ฟิงกูทำไว้ให้เจ็บอยู่
จงจดจำชื่อกูไว้
เอาเลยน้อง สวยสวยสวย เห็นพี่แตกไปดีเมื่อกี้ไม่ได้ดู วุ้นโดนเลยมันเอาซัดยับเลย
เขาโฟกัสแล้วอ่ะ เฮ้ยสวาปได้ อ๋อ
วงรวมฟัน
พอ
ดาบเดียวสิ้นสอง ปราการหน้าพินาศแล้ว
มีหวาดแล้วนะ ทำอะไรดีวะบิงอะนี่มันบิงกี่ตัววะนะ
บิงสี่ดิฝั่งนู้นอ่ะสี่ตัวเลยอะ ม็อกนนม็อก
ไม่ต้องบิงแต่ม็อกเลยเหรอ
เอา damage ไปด้วย
ได้ ไอเดียดี ม็อกเกาะใหญ่อะนะม็อกเดมนิก
เออ ได้หลบด้วย
จะหลบได้ปะเถอะ
หลบ 15% เลยนะเว้ย
สกิลทั้งนั้น
เออเร็วน้องไง
ใส่กูแล้วร่างปลอม
ไปหมดกองแล้วยกแล้วลอยแล้ว
เอาจริงเหรอวะนะ ลึกไปเปล่า ลึกไปเปล่า
ถอยไป
อยู่ในดงหวาดเขานั่นน่ะ นะเพื่อนไปอีกตัว
ถอยก่อนก็ได้ครับ
นนมารับหน่อย
ได้
ทัพหน้าจอมอหังการ
ตัดหลังไว้หมดเลยอย่าโดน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  skill ชนะ
จงจดจำชื่อกูไว้
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อเลย
ผมเสีย back ไปแล้วเลย เดี๋ยวเล่นเล่นจังหวะไปเล่นจังหวะ
เล่นต่อได้น้องอย่าไปกลัว
นั่นไงจังหวะที่พี่กูตายหรือเปล่านะ
สายฟ้ากำมนาด
แล้วมันยังไม่ได้ skill
หัวหมูทะลวงฟัน
มันยังไม่ได้ใช้หนึ่งเหรอ
เรียวน้อง
ดาบเดียวสิ้นสอง
หายไปแล้วกับมึงไง
ความแค้นที่มีถึงหน้าต้องสาครอง
ลิงขายกระทาฟ้าได้ป่ะแล้วไปออกใบเดี๋ยวผมทำให้
ไม่เอามาให้ผมเนี่ยมาให้ผมนี่ให้ผมนี่
เอาให้ฟินไปก็ได้ ผมอยากได้เลือดเหมือนกัน
ทัพหน้าต้องการ
ให้ฟินให้กินเน็กนั่นแหละ
ให้ผมนี่ให้ผมนี่เออนั่นแหละ
ได้ได้
หมาเส่งปืนไฟน้อง
ผมต้องเอาเลือดไว้หน่อย
ตูมทั้งแมป
เฮ้ยล่างโดน
BKB ลงมาแล้ว BKB BKB อันติไว้
ฆ่าแบ็กมิดทางหลังอ่ะ ผมโยกบน
ซูมแล้วซูมแล้วซูมแล้วปัง
เร็วน้อยอยู่ไหนอะพี่ไม่เห็นเร็วน้อยเลยนะ โอเคเร็วน้อยอยู่หลังเร็วน้อยอยู่หลัง
ล็อกมัน
ไอเบมาแล้ว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สอง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วป้อมหลังครับ
เป็นไงได้ใช้ยังไอ้นั่นน่ะ
ฟ้าซูมไปแล้วแต่ไม่ตายเลย แต่ก็ดีนะ ตัดบิงได้ด้วย
กำลังปลอมล่อ
มันมาช่วยพี่ตีป้อมล่างไว้น้อง
วิ่งไปแล้ว ไม่เมื่อกี้กลางมันสองตัวผมเอาร่างปลอมกวนตีนมัน
ล็อก
สวยเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ทัพหน้าจอมอหังการเพชฌฆาตในตำนานราคาหน้าพินาศแล้วดาบเดียวสิ้นสอง
โอ้ยเลบานอร์มันเอาเรื่องว่ะ มันเอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่อง
ตามพี่ตาม
เอาเรื่องมีคนแล้วไอ้น้อง
เร็วนอนซื้อเกิด
จงจดจำชื่อกูไว้
พี่สิซื้อว่ะพี่
ไม่สนป้อมยิงกูกูไม่สนกูยิง
ยิงไปยิงไปยิงไป
กูยิงอ่ะ
ยิงจนตายเลย
ป้อมยิงก็ไม่สนเลย เอาหมดอ่ะ
ยิงจนป้อมตีตาย
ดาบเดียวสิ้นสอง
เอาหมดแหละใน
จงจดจำชื่อกูไว้กอง
ป้อมซัดเลยปืนไฟอ่ะ
ปราการหน้าพินาศแล้ว
นี่ลิงม็อกโหดดี โหดอยู่
โหดยังไงวะ
แบ็กมิดบิงนะ
ตาย กูสั่งเวยให้มึงเลยนะ
ค่ายหน้าแห่งทัพราชันพินาศแล้ว
เฮ้ย
หัวหมูทะลวงฟัน
มันโดนสมาร์ทมันก็บิงอีกรอบอย่างนั้นนะ
ค่ายหน้าแห่งทัพราชันพินาศแล้ว
มันวิ่งออกกันแล้วมันก็วิ่งเข้าไปอยู่ที่เดิม
อ้าวอ้าวเออโดดซี
Regeneration.
เราได้รีเจนนะเด็ ที่รอลาฟ้ากันไอ้นี่หมดเลยอะ
เลย
ลาฟ้ากัน3 คนเฮ้ย กำลังไปอะทันปะ เฮ้ยเอาหลังเห็นไหมเห็นหลังไหมเห็นหลังไหมเห็นหลังไหมอันโด เกี่ยว แต่มีม็อก
พวกมันพลาดท่าแล้วจงบุกไปเร็วพัน
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเจอของดีแล้ววะนอ พี่ดันกลางมาพี่ดันกลางมา
พี่ดัน กลางนี่กันเสียงเริ่มหายแล้วต้องไปนอนแล้ว
แต่จบเกมนี้เราคงต้องโรยลากันแล้ว
ไม่ไหวแล้วเสียงจะหาย ไปว่ากันใหม่วันพรุ่งนี้
เฮ้ย เฮ้ยมีดิสอาร์ม
ครับ
ทัพหน้าจอมอหังการ
ยิงไปยิงไปยิงไป
จงจดจำชื่อกูไว้
สวย
Why can't we be
พินาศเป็นหน้ากลอง ปราการหน้าพินาศแล้ว
จีจีอ่ะ ต้นเกมย่ำแย่จังเลย
ค่ายหน้าแห่งทัพราชันค่ายหน้าแห่งทัพราชันพินาศแล้ว
มึงตายบ่อยเกินอะนนท์เสียเครดิตมังกี้ร่างไพ่มากเลยอะ
เกี่ยวอ่ะ
ไม่รู้กูพูดเหมือนกันแหละ
ปราการหน้าพินาศแล้ว
เกี่ยวอ่ะ
เพชฌฆาตในตำนาน
ม็อกเผาไอ้น้อง
จงจดจำชื่อกูไว้ดาบเดียวสิ้นสอง
สู้ผู้เกรียงไกร
ตุ่มเลย
ออกยาศึกทลายทัพยาจองหองพวกสามขาว
ยิงอย่างเดียว
เอ้ยอดอ่ะ
Why can't we be friends?
ยิงเดียวไม่สนด้วยไม่สนว่า
จบ GG ครับทุกคน
เจเจ